สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ใครที่ยัง ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ใครที่ยังตัดสินคนที่ภายนอกอยู่ หรือยังเลือกคู่โดยการโฟกัสภายนอก รูปร่าง หน้าตา ทรัพย์สิน เงินทอง อยู่ไหม ถ้าคุณเป็นคนจำพวกนี้อยู่ หรือคุณไม่ได้เป็นก็โชคดีค่ะ แต่ถ้าคุณยังเป็นคนที่ตัดสินคนจากภายนอกในการเลือกคู่ครองคนรัก คุณจะถูกเลือกไม่ให้ผ่าน จากพระผู้สร้าง จากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จาก Higher Self ของตัวคุณนั่นแหละ คือภายนอกอ่ะ มัน มันเป็นเปลือก มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันแบบ มันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงอ่ะทุกคน มันไม่ได้วัดคุณค่าคนจากรูปร่างหน้าตา ฐานะ ชื่อเสียง เงินทอง อาชีพ อะไรก็แล้วแต่ การวัดคุณค่าคนจากสิ่งเนี้ยไม่ใช่ คือสิ่งที่คุณเข้าใจผิดกันมานาน ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย ข้างบนน่ะ หรือจักรวาลน่ะ เรียกง่ายคือจักรวาล ตอนนี้เขาเลือกคนหรือดูคนจากความรู้สึก ดูความรู้สึกของคุณว่ามันสกปรกหรือสะอาด คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ภายนอก เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่รีบกลับไปดูตัวเองค่ะว่าเรายังตัดสินคนจากภายนอกอยู่ไหมว่า เอ้ย คนนี้สวย คนนี้ไม่สวย คนนี้หล่อ คนนี้ไม่หล่อ คนนี้หุ่นดี คนนี้หุ่นไม่ดี คนนี้รวย คนนี้ไม่รวย คนนี้เก่ง คนนี้ไม่เก่ง คนนี้ประสบความสำเร็จ คนนี้ไม่ประสบความสำเร็จ คุณยังเอาสิ่งพวกนี้ สิ่งภายนอกพวกนี้ เอามาเป็นการวัดคุณค่าของคนอยู่หรือไม่ ถ้าคุณยังเอาสิ่งพวกนี้มาวัดคุณค่าคนจากข้างใน ไม่ใช่ และก็ไม่ผ่านด้วย จักรวาล เขาดูจากความรู้สึก เขาวัดจากความรู้สึกของคุณเพียวๆเรียวๆ เลยว่าจิตใจของคุณนั้นน่ะ สกปรกหรือสะอาด คุณเป็นคนที่จริงใจไหม คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไหม ถ้าคุณยังทำร้ายตัวเองอยู่ ทำร้ายหัวใจตัวเองอยู่ ก็ไม่มีใครสามารถมารักคุณได้ ถ้าคุณกำลังมองหาความรัก หยุด หยุดมองหาความรัก หยุดมองหาคุณค่าจากคนภายนอก เพื่อมาการันตีว่าคุณนั้นมีคุณค่า คุณหยุดทำพฤติกรรมแบบนั้น หยุด หยุดเลยค่ะ หยุด บางคนภายนอกดูดี มีชื่อเสียงเงินทอง ประสบความสำเร็จทางกายภาพ ร่ำรวย แล้วยังไงอะ แต่ถ้าจิตใจคุณมันสกปรกอะ เป็นคนไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ มันไม่ นั่นไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า ต่อให้คุณจะเรียนจบมหาลัยสูงแค่ไหน มันก็เป็นเพียงสิ่งภายนอกเปลือกแค่นั้น องค์ความรู้จริงๆมัน มัน มันมีมากกว่ามหาลัยในโลกมนุษย์ ตอนนี้เขาดูจากความรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณเป็นยังไง คุณเป็นคนที่มี อี คิว สูงไหม คนที่มี อี คิว สูงคือคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ คือคนที่สามารถแก้กรรมในวาระจิตของตัวเองได้ ไม่ปล่อยให้ตัวเองตกเป็นทาสของเงิน ตกเป็นทาสของวัตถุนิยมในระบบของมนุษย์โลก สิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือเห็นอยู่ในมนุษย์โลกในชีวิตประจำวัน มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกให้คุณน่ะวิ่งไล่ล่าตาม ความสำเร็จไล่ล่าเงินทอง ไล่ล่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อที่คุณจะได้มีมัน และได้ไปอวดคนอื่นว่าคุณเจ๋งคุณเก่ง เออ เจ๋งก็มาเว้ย <laughs> ว่าคุณเก่ง จงมีความสุขและรักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นค่ะ ยอมรับตัวเองในทุกๆด้าน ยอมรับในด้านที่ไม่ perfect มันไม่มีใครสมบูรณ์พร้อม ไม่มีใคร perfect พร้อมทุกอย่าง แต่เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชื่นชมตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น แล้วไม่พยายามไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อ เฮ้ย ฉันอยากสวยเหมือนคนนี้ ฉันอยากหล่อเหมือนคนนี้ ฉันอยากเก่งเหมือนคนนี้ อันนั้น ไม่ใช่ มันไม่ใช่ คุณมาเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าไหม เป็นคนที่สามารถเป็น higher self ได้เต็มร้อยอะค่ะ คนที่สามารถเชื่อมต่อกับ higher self ได้เต็มร้อยอะ คือคนที่กลับเข้าหาตัวตนภายใน คนที่รักตัวเองเป็น คนที่ปกป้องตัวเองได้ และเห็นคุณค่าทุกๆสรรพสิ่ง ไม่ตัดสินใคร ไม่ตัดสินสิ่งใดๆทั้งสิ้น เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วเป็นบทเรียนเพื่อมาสอนเราให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณ และเรียนรู้การรักกันอย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักของคนสองคนมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเรารักตัวเองเป็นก่อน เมื่อเรารักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เราเรียนรู้เราเยียวยา เราทำความเข้าใจกับตัวเองปุ๊บ เราจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เมื่อนั้นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเขาจะเห็นแล้วว่าคุณคู่ควร คุณต้องเชื่อก่อนนะว่าคุณอ่ะ อืม คุณต้องเชื่อว่าตัวเองอ่ะคู่ควร คู่ควรกับสิ่งดีๆ ต้องอนุญาตให้ตัวเองได้ได้รับสิ่งดีๆเช่นกันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนเป็น type ให้ เป็นผู้ให้อ่ะ ให้จนตัวเองลำบาก ให้ให้จนคนคนนั้นเขาไม่เห็นคุณค่าให้ความรักอะไรอย่างเงี้ย ให้สิ่งของอะไรอย่างเงี้ย ให้เงินทองจนเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ หยุด หยุดให้ และกลับมาที่ตัวเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ เรียนรู้การเป็นผู้ให้และรับที่เท่าเทียมกันด้วย ถ้าสมมติคุณรักคนคนนี้ คุณรักมาก คุณรักเหลือเกิน คุณให้ความรักให้ดีๆ ให้ความซื่อสัตย์ แต่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณอะ เขาอยู่กับคุณเพื่อผลประโยชน์อะ อยู่กับคุณเพื่อเงินทองอะ อยู่กับคุณเพราะรูปร่างหน้าตา หรืออยู่กับคุณเพราะคุณช่วยเหลือเขาอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาไม่เคยให้อะไรคุณกลับไปเลยอะ คุณควรหยุดค่ะ ควรหยุดและ move on ออกจากความสัมพันธ์แบบเนี้ย อืม คุณควรรู้ว่าตัวเองคู่ควรกับความปลอดภัย คู่ควรกับความรักที่มันปลอดภัย คู่ควรกับสิ่งดีๆ เราจะไม่เสียเวลากับความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่เรารักแล้วเรารู้ว่า เออ เรารู้แล้วว่า เออ เรามาบนโลกใบนี้ เราไม่ได้มาเพื่อมาครองคู่กัน หรือมาหาคู่รักนะ เมื่อคุณรู้ว่าความรักแบบมนุษย์โลกเป็นความรักที่ทุกข์และทรมาน เป็นความรักที่เห็นแก่ตัว อันนี้ไม่ใช่เรียกความรักค่ะ มัน มันคือกิเลส มันคือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากครอบครอง เพราะฉะนั้นคุณต้องวางและปล่อยวาง เรียนรู้ความรักที่แท้จริงคืออะไร รักอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือความรักที่แท้จริง จะทำความรักแบบนี้ มันจะทำให้คุณไม่พบเจอคำว่าอกหักเสียใจอีกต่อไป หรือคำว่าความรักหมดอายุอะไรเงี้ย คุณจะไม่มีทางเจอ เพราะคุณเต็มเปี่ยมความรักจากข้างในอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณลองหันกลับมาดูซิว่าคุณยังตัดสินคนจากภายนอกอยู่ไหม คุณเลือกคนจากภายนอกอยู่หรือเปล่า คุณยังคาดหวังอะไรจากคนอื่นอะให้เขาให้เขาแบบเข้ามาดูแลคุณอยู่หรือไม่ บางคนนะ หาความรักจากภายนอกสิ่งของเงินทองเพื่อให้เขามาดูแลมา support คุณ ในเรื่องเงินทองในเรื่องกายภาพ บางคนมีทุกอย่างแต่รักตัวเองไม่เป็น เอาเงินซื้อความรัก คุณได้อะไรกลับมา คุณก็ได้คนไม่จริงใจกลับมานั่นแหละ แล้วคุณก็จะได้คนที่รักคุณแค่เปลือกแค่ภายนอกแค่แค่แค่กายหยาบคุณแค่สิ่งที่คุณมีอ่ะ เมื่อคุณเวลาที่คุณเผยนิสัยตัวตนที่แท้จริงมา เขาก็รับไม่ได้เขาก็รักเขาก็ไม่ได้รักคุณจริงเขาก็จะอดทนทนอยู่เพราะเพราะสิ่งเนี้ย เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เรานะโดยเฉพาะผู้หญิงนะเราจะต้องเรียนรู้และยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ค่ะ อย่าไปพึ่งพาผู้ชายเออบางคนบอกมันเป็นวาสนาของฉันไม่ใช่ค่ะวาสนงวาสนาอะไรไม่ใช่ทั้งนั้น คุณก็คุณกำลังลดคุณค่าของตัวเองและไม่เห็นคุณค่าและไม่เห็นศักยภาพของตัวเอง อืม คุณต้องมาเรียนรู้ตรงเนี้ยรู้จัก ยืนในตัวเองสร้างตัวเองให้เป็นสร้างตัวตนตัวเองให้ได้ก็คือการ การมาช่วยเหลือตัวเองให้เป็นอะใช่อยู่คุณอาจจะเจอคู่ดีแต่อย่าลืมนะว่าคุณอาจจะเจอคู่ดีไม่ให้คุณทำนั่นทำนี่ support คุณเรื่องเงินทองเรื่องที่อยู่อาศัย แต่อย่าลืมนะคะ เราก็ต้องยืนได้ด้วยตัวเองได้เราจะไปพึ่งแต่เขาไม่ได้อย่างเดียว ใช่อยู่เขาอยากให้อ่ะเราเรียนรู้เป็นผู้รับแล้วแต่เราก็อย่าลืมนะเราจะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองรู้จักคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่รอให้อีกฝ่ายมาให้คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่จะให้คนอื่นบ้าง อย่ารับอย่างเดียวอย่าเป็นผู้รับถ้าคุณรอเป็นผู้รับอย่างเดียวหรือเป็นผู้ให้อย่างเดียวคุณก็ไม่รอดคุณก็ไม่ผ่าน เพราะสิ่งเนี้ย คือพระผู้สร้างคือพระเจ้ากอดหรืออะไรหรือจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ เขาดูตรงนี้ดูว่าคุณรักตัวเองเป็นไหมปกป้องตัวเองเป็นหรือเปล่า ตัดสินคนอื่นไหม control คนอื่นอยู่หรือเปล่า ถ้าจิตใจของคุณข้างในมันไม่สะอาดอะสกปรกอะ คุณก็จะถูกเปิดโปง ถูกเคลียร์ถูกล้าง ล้างวาระกรรมจริงๆคุณออกให้หมด เห็นไหมว่าทำไมสมัยเนี้ยโลกโซเชียลต่างๆอะ เออคนถูกเปิดโปงเยอะ อันนี้มันคือเรื่องจริงค่ะ แม่ไกอากำลังเปิดโปงโดยเฉพาะส่วนใหญ่คน พลังงานที่ถูกเปิดโปงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นพลังงาน feminine นะเพราะ feminine เป็นพลังงานที่ไม่ซื่อสัตย์เป็นพลังงานที่ซับซ้อน ส่วนใหญ่จะเป็น ฝ่ายพลังงาน feminine ไม่ได้หมายถึงเพศสภาพผู้หญิงนะคะคนที่เป็นพลังงาน feminine ส่วนใหญ่ feminine จะเป็นพลังงานด้านมืดคือหลงอยู่ในเปลือก ตัดตัดสินคนอื่นไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์กับใจตัวเอง เจอคนที่ตัวเองรักแต่กลับไม่เลือกไปเลือกไอ้คนจากภายนอกอะจากเปลือกเอ้ยคนนี้ success คนนี้สำเร็จคนนี้สวยคนนี้หล่อ แต่ใจอะตัวเองก็รู้อยู่ว่ารักใครแต่แต่คุณอยู่กับคนที่คุณไม่ได้รักอะ เอออย่างเช่นเอาตัวเองออกไปเดท ไปเดทกับคนที่ไม่ได้รักทำได้ยังไง เดทกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย มันไม่ได้มองว่าคุณดูดี คุณมีคุณค่า คุณสวย คุณหล่อ คุณเก่งที่คุณมีเสน่ห์ คุณ คุณเลยมีคนเข้ามาแบบมาเดทไม่ซ้ำหน้า ปลอม ปลอม เปลือก เฟก การที่คุณมีคุณค่า และดูแพงจากภายใน ดูดีจากข้างใน คือคนที่เห็นคุณค่าตัวเอง และให้ความเคารพตัวเองอย่างสูง รู้ว่าเราคู่ควรกับสิ่งใด เมื่อคุณกลับมาเป็น Divine of Love Divine Love of God เป็นความรักศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลจากพระผู้สร้าง คุณจะรู้ว่าคุณคู่ควรกับความรักดีๆ คู่ควรกับความรักที่ปลอดภัย คู่ควรกับความรักที่คู่ควรกับคุณ คุณจะไม่ต้องไปวิ่งหาความรักจากภายนอก สิ่งเนี้ยเดี๋ยวจักรวาลจะจัดสรรให้คุณได้เจอคนที่ศีลเสมอกันกับคุณ นี่แหละเขาเรียกว่าคนที่ศีลเสมอกันจะมาในเวลาที่พร้อม ในเวลาที่ใช่ คุณเป็นคนที่ใช่แล้วหรือยัง คุณเปลี่ยนตัวเองจากภายในแล้วหรือยัง เออ ลองไปพิจารณาตรงนี้ดูนะคะ ทุกคนที่มาฟังคลิปนี้ไม่ต้องเชื่อ แต่เอาลองไปใช้ ไปทดลองกับตัวเองได้เลย ไปเรียนรู้การรักตัวเอง เยียวยาตัวเอง เราจะเป็นคนที่มี อี คิว สูงได้ยังไง คนที่ซักเซสจากข้างในอ่ะ จิตใจของคุณสะอาดหรือยัง นั่นแหละ ลองไปดูตรงนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย